ตอนนี้ก็ นั่งพักอยู่บน เจดีย์นะครับสถูปเจดีย์ ของ เอ่อวิหารพระอัฏฐารส ด้านล่าง นี่ผู้หญิงห้ามขึ้นนะครับเป็นข้อห้ามแล้วก็ห้ามปีนป่ายนี่ขึ้นมาเก็บภาพสามร้อยหกสิบองศาขอขอบคุณสถานที่ครับขอบคุณครับ นี่ส่วนยอดสุด ของสถูปเจดีย์ รองเท้าลื่นห้ามขึ้นนะฮะ นี่ก็เป็นศิลาแลงบันไดศิลาแลง จะชันๆหน่อยนะฮะ ชันเท้า ไม่ไม่ ไม่แน่ใจว่าสมัยโบราณเขา ทำไมทำชันขนาดนี้ อาจจะป้องกันการ การเดินเร็วอาจจะใช้แบบสติ สูง หน้า ลูกนอนสั้นมากแคบ นี่ ห้ามปีนป่าย ขอบคุณครับสถานโคนโพหรือกกโพเนินหรือเนินโพหรือโคกโพนะ นี่ก็บรรยากาศแบบ แบบ สมัยนั้นก็เป็นป่าเป็นเขาก็ที่โคกโพหรือเนินโพที่จุดนัดรวมพลช้างม้าแล้วก็ไพร่พลกันอะไรลักษณะเนี้ย อาจจะดู แบบ แบบลึกลับลึกลับหน่อยนะนี่ก็คือดินแดน แห่งพระราชวังจันทร์ ส่วนนี้ก็ เป็น มหาสถูปเจดีย์ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโบสถ์อันนี้น่าจะเป็นวิหาร พระอัฏฐารส ร่มรื่นดีนะถ้าเราศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ก็มานั่งเล่น แล้วก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินตอนนี้เจ้าถิ่นท้ายรองกำลังทำ Street View สามร้อยหกสิบองศาหลายๆจุดเพื่อให้ทุกท่านได้ชมแบบ สามร้อยหกสิบองศาบางจุดทำไปแล้วแล้วก็มาเชื่อมเชื่อมกัน สะสมไปเรื่อยๆแต่ละครั้งแต่ละครั้งวันนี้ก็ ยังไม่รีบครับก็ เสร็จ พิธี บวงสรวงรื้อถอนอาคารตำหนัก ที่จะสร้างแล้ว ไม่ถูกต้องแล้วก็ ด้วยประชาชนเรียกร้องโดยรวมของชาวพิษณุโลกก็ ไม่ลงประชามติว่าไม่สมควรสร้างก็เลย กรมศิลป์อธิบดีมาเองแล้วก็ตั้งงบไว้ยี่สิบสองล้านกว่าๆ รื้อรื้อถอนแล้วปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ ทีนี้ก็ ท่านอธิบดีรับปากแล้วก็ต้องไปคุยกับอบจเพราะว่าส่วนนี้อบจเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ โอเค ชมบริเวณแล้วผมทำสตรีทวิวนะครับ ตรงนี้แล้วก็ พาทุกท่านเข้าเมือง อาจจะรถโดยสารรถตุ๊กๆรถสองแถว สนุกสนุกกับวันนี้วันจันทร์วันทำงานวันแรกของ พนักงานหรือข้าราชการนะเดี๋ยวพาไปกินข้าวแถวศาลากลาง นะศูนย์ราชการตรงนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้มาก็คือขอครึ่งวันเดี๋ยวกลับไปที่ออฟฟิศเปิดร้านต่อช่วงเที่ยงแล้วก็รันยาวถึง ช่วงเย็นแล้วก็ค่ำคืนนี้ ที่แสงจันทร์ช็อปแสงจันทร์โมบายแล้วก็ เอส ซี จี Express โอเคขอบคุณครับ บรรยากาศ พระราชวัง สงบ ร่มรื่นดีนะฮะ ก็เหมาะมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ นั่งใต้อาคาร ขุนพิเรนตรงนั้นก็ได้นะฮะ มาถ่ายรูปเช็คอินสวยๆแล้วก็นั่งอ่านหนังสือทบทวนตำรับตำราได้ หรือทำเป็น workspace ได้นะพื้นที่นี้ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ มาได้ทุกวันเลยแล้วก็ เช้าเย็นมาจ็อกกิ้งออกกำลังกายได้เขามี อ่าเลน bicycle lane แล้วก็ walking lane อยู่ในที่นี่เลยนะ แวะกินข้าว ร้านอีกบอาหารตามสั่งทำข้าวกล่องนอกสถานที่แถวๆเนี่ยครับในส่วนราชการ อันนี้ศาลาประชาคมกับศาลากลางจังหวัดเขาเรียกว่าศูนย์ราชการ ในนี้ครับ ถนนวังจันทร์หลังจากข้างๆที่มีพิธี บวงสรวง รื้อถอน ตำหนักพระนเรศวร ตรงนี้ข้างๆพระราชวังจันทร์นะครับ ดินแดนประวัติศาสตร์ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรข้างๆเห็นรั้วที่รถวิ่งนะนั่นแหละแล้วก็เดินเข้ามากินข้าวครับข้างๆสนาม นี่ครับ เทนนิสแบดมินตันโซนนี้ ในศูนย์ราชการ ร้อนมาก วันนี้เจ้าถิ่นก็พา เลาะเที่ยวประวัติศาสตร์ดินแดนประวัติศาสตร์พระราชวัง ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกเมืองสองแคววันนี้สั่งกะเพราง่ายๆละไม่ไหวหิว หิวมาก <coughs> ร้อน อืม อืม ยางตูม การรื้อถอน เอ่อ ตำหนักที่สร้างไปผิดพลาด ทับแนวกำแพงโบราณ ก็ ในระดับหนึ่งก็เป็นที่พึงพอใจสำหรับชาวพิษณุโลก เพราะว่าจะได้สมพระเกียรติเราไม่ไป อ่า เขาเรียกว่า หมิ่น เบื้องพระยุคลบาท ของ องค์สมเด็จพระ นเรศวรมหาราช ที่เป็นที่เคารพ รักของชาวพิษณุโลกและชาวไทย เพราะท่านก็ สมพระเกียรติครับ เป็นนักรบ ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว เราก็ติดตามดูในคลิป เนี่ยเดี๋ยวคลิปที่กินข้าวนี้ต่อจาก พิธี ที่ บวงสรวงนะครับ เขาก็ไปดูก่อนหน้า <laughs> ย้อนไปดูก่อนหน้าคลิปนึงครับ เพราะนี่เป็นคลิปที่ เดิน ถ่าย สถานที่โบราณพวกวัดวิหารทองวัดอะไรที่อยู่ในเขตพระราชวังจันทร์ ถ่ายดูแล้วก็ไปทำสตรีทวิวแล้วครับ ติดตามผลงานด้วยนะสตรีทวิวกับ แสงจันทร์ออนไลน์ครับ แล้วก็ YouTube เจ้าถิ่นท้าให้ลอง ตอนนี้สตรีทวิวมีคนติดตามอยู่ประมาณหกล้านห้า มีจำนวนภาพใกล้ๆอยู่ที่ แปดร้อยกว่าๆใกล้เก้าร้อยแล้ว เดือนนี้จะให้ถึงพัน พันลูก ด้านหลังเป็นศาลาประชาคมครับ พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาจะมา กระจองงองกัน เรียบร้อยอิ่มครับ เราเจอกันใหม่ใน โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ ที่นี่ศาลาประชาคมศูนย์ราชการจังหวัดพิษณุโลกศาลากลางนั่นเอง ผ่านออกมาจากศูนย์ราชการก็จะเจอด้านหน้าก็คืออำเภอ ครับที่ว่าการอำเภอ เมือง พิษณุโลกก็อยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีศาลหลักเมืองนะครับศาลหลักเมืองอยู่ ตรงข้ามกับตัวที่ว่าการอำเภอเลย ไปดูข้างในกันเลยดีกว่า หลังจากกินข้าวเสร็จตรง นู่นน่ะศาลาประชาคมด้านในนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมันจะต่อเนื่องครับ ออกมาก็จะเจอที่ว่าการอำเภอ ศาลหลักเมือง แล้วก็ข้าม สะพานนเรศวรก็จะไปวัดใหญ่ เดินเล่นได้ครับถ้าเย็นๆนะครับตอนนี้ร้อน เดี๋ยวขึ้นรถสองแถวดีกว่า เพราะมันมีสองแถวติดแอร์ด้วยนะ นี่คือ ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็พาชมโดยรอบ มีคาถาด้วยนะ เคยเคยพาน้อง พาทีนอ้วนตายแบบปรุงเที่ยวแล้วก็ภูฟ้า มากราบสักการะแล้ว น้องภูฟ้า สีเลิน ซิมฮัก ก็มาที่นี่แล้วนะครับ ด้านตรงข้ามนั้นก็คือ แม่น้ำน่านแล้วก็วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารนะครับ วัดหลวงพ่อชินราชหรือวัดหลวงพ่อใหญ่ หรือวัดใหญ่ ที่เขารู้จักกันในนามของจังหวัดพิษณุโลก คนพิษณุโลกจะเรียกว่าวัดใหญ่วัดหลวงพ่อใหญ่ ฝั่งตรงข้ามครับ สะพานนเรศวร คือศาลหลักเมือง โอเค สาธุ จริงๆมีประวัติด้านนู้นนะครับ โอเค ตอนนี้ ร้อนมากครับ คือถ้า ช่วงอากาศเย็นๆ ตอนเย็นๆ ตอนเช้าเดิน เล่นออกกำลังกายชม ดินแดนประวัติศาสตร์เมืองพิษณุโลกสองแคว กันได้สบายๆนะครับ ก็เดินจ็อกกิ้งอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าฝั่งสะพานนเรศวรฝั่งเอกาทศรสนั้นก็ ก็เขาออกกำลังกายริมน่านก็คือเป็นรอบเป็นเป็นหนึ่งเซตหนึ่งเซตนะครับ สะพานนเรศวรถึงสะพานเอกาทศรส โอเค ไปรอ สองแถวใต้สะพานลอยกันดีกว่า ตอนนี้ก็นั่งตรงแอสพิษณุโลกตรง เขื่อน ริมแม่น้ำตรงฝั่งตรงข้ามวัดใหญ่วัดหลวงพ่อใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีจุดเช็คอินใช้คำว่าแอดพิษณุโลกนะครับ ตรง ข้างๆศาลหลักเมืองที่ถ่ายรีวิวเมื่อสักครู่ตอนนี้เจ้าถิ่นกำลังจำลองตัวเองเป็นนักท่องเที่ยวนักเดินทางที่มาพิษณุโลกแล้วก็มานั่งเคว้งคว้างดูแม่น้ำน่านนะฮะ แล้วก็ดูสะพานนเรศวรแล้วก็เห็นเจดีย์วัดราชบูรณะฝั่งตรงข้ามก็เป็นหลวงพ่อใหญ่ นะครับก็เลยดูว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย เราจะไปยังไงว่าไปนั่งเล่นตรงนี้ก่อนดีไหม ก็มานองมองดูวิวนะครับส่วน ส่วนตรง นี้เขาก็จะมี อ่าเรือที่เป็นหลังคาสีเขียวเห็นไหมฮะ แป๊วแป๊วแป๊วนี่ ก็เอาไว้ให้เช่า ลอยอังคารนะครับทำพิธีที่หน้าวัดเขาก็จะเช่าเรือแล้วก็ล่องไปลอยอังคารของบรรพบุรุษนะครับ ก็ติดต่อได้ครับจะมี เจ้าหน้าที่เรือแล้วก็คอยจำหน่ายพวกปลาไหลปลา กบเขียดหอยขมอะไรพวกนี้ที่เอาไว้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตรงนั้นนะครับปล่อยนกปล่อยปลานั่นเขาเรียกว่าปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญสุนทานกันเรามาจำลองเดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปสะพานนี้แล้วก็ ไปบริเวณแถวหน้าวัดแถวนี้หน้าวิหารนะครับเราไปนั่ง พักที่ในวิหารสักครู่แล้วก็จะขึ้นสองแถวกลับที่สถานีขนส่งพิษณุโลกแห่งที่สองสี่แยกอินโดจีนไปไปกับผมกันเลยไปลุกลุก แอดพิษณุโลก กับเจ้าถิ่นท้าให้ลองนี่แอดอยู่นี่นะครับ แดดมันสะท้อนย้อนมานะครับจากตลิ่งเขื่อน ตรงนี้ก็เดินลอดใต้แล้วก็ข้ามไปได้นะข้ามถนนโดยการลอดท้องสะพานนี้ไป นะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น ศาลหลักเมืองวันนี้ก็มีสองแถวมาแล้ว ผ่านไปสองสามคันแล้ว ไม่เป็นไรเขามีทุกชั่วโมงอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งกันสองแถวอย่างเงี้ยกลับสถานีขนส่งพิษณุโลกแห่งที่สองกัน เที่ยวในเมืองไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคข้ามสะพานนเรศวรส่วนนี้เขาก็เรียกถนน วังจันทร์ ถนนวังจันทร์แล้วก็สะพานที่เป็นรูปช้างก็สะพานนเรศวรสร้างเมื่อสองห้า สี่เก้านะครับ เราจะข้ามสะพานนเรศวรกัน ด้านล่างก็จะเป็นวิว นะ ลองเดินลองเป็นนักท่องเที่ยวดูฮะลองเป็นนักท่องเที่ยวดู เหมือนเราไปเดินสะพานพระรามแปด อะไรประมาณนี้นะครับ เดินสะดวกดีนะ สบายสบายด้านล่างเขาก็จะมีโป๊ะเอาไว้ให้ ลงมาปล่อย ปลา นะครับ แล้วก็มีเรือให้เช่าลอยอังคาร นี่คือแม่น้ำน่านนะครับ หน้าวัด ใหญ่ วัดศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารชั้น ชั้นเอกเลยนะครับ เป็นวัดอารามหลวง เป็นวัดเจ้านั่นแหละ มือจะอันนี้หน่อยนะครับ ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นแบตหมด นี่ก็จะเป็นป้าย เรามาถึงแล้ว สะพานนเรศวร รูป อ่า ก้านกล้วยกำลัง ยันตอมะขามที่ กำลังจะแพ้ถอยร่นแล้วก็ ยัน ที่ตอไม้ อันนี้ก็เป็นวัดราช สมัย โบราณกาลแล้วก็มี รัชกาลที่ห้านะครับ พระพุทธเจ้าหลวงได้เสด็จประพาสมาเพื่อจะ นำองค์หลวงพ่อชินราชไปไว้ ที่กรุงเทพ นะครับไปไว้วัดมหาธาตุหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ นำไปไม่ได้ครับแพอะไรแตกก็ ต้องหล่อจำลองไปใหม่ นั่นคือประวัติที่องค์หลวงพ่อชินราชศักดิ์สิทธิ์ที่ คู่บ้านคู่เมืองครับไม่ยอมไปอยู่ที่อื่นนะ นี่ก็ สวยครับเดินเล่นสบายๆนี่ก็เป็นป้าย จะสั่นหน่อยนะไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะฮะ ขอโทษทีครับพอดีเวลาจำเป็นจริงๆเราไม่ได้ใช้เลย